อ่ะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้อง ชอบกินสปาเกตตี้แต่บ่ชอบสปาเกตตี้มะเขือเทศบ่ชอบคาโบนาร่า แล้วจะกินสปาเกตตี้อย่างดี ก็เลยว่า จะทำสปาเกตตี้ทะเลผัดพริกเผา วันนี้เราก็จะมาซื้อของกันที่กาดล้านเมืองนะเจ้า ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในเจียงราย ศักดิ์ศรีเนี่ยประมาณตลาดไทยที่กรุงเทพเลย ตั้งหน้าเนี่ยก็จะขายของกินนะเจ้า ก็มีถึงของกินสุก มีอาหารต่างๆนะเจ้า ตั้งในเนี่ยปกติจะขายเป็นวัตถุดิบเนาะ มีกุ้งหอยปูปลาคั่วน้ำพริกน้ำเงี้ยวก็มี หมูก็มีควายก็มี มีทุกอย่าง แถมราคาถูกมากที่นี่ ทุกร้านราคาเดียวกัน เพราะว่าส่วนกลางเขาควบคุมราคา แล้วก็ยังมีโรงผลไม้โรงใหญ่อีกโรงหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในนี้นะจ๊ะ คือสร้างอีกโรงหนึ่งสำหรับขายผลไม้โดยเฉพาะ ทั้งหมดวันนี้ช้อปปิ้งไปหกร้อยบาท มีทอนด้วยประหยัดมาก ก่อนจะทำสปาเกตตี้นะเจ้า เราก็ต้องใส่เกลือใส่น้ำมันลงไปในน้ำต้ม จากนั้นเนี่ยเอาเส้นสปาเกตตี้ลงไปลวกนะเจ้า ใช้เวลาประมาณสิบนาที สปาเกตตี้เนี่ยไม่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยนะ มันดูเหมือนจะสุก แต่จริงๆข้างในมันบ่สุก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจิ้มก่อน จิ้มแล้วมันแข็งๆสากๆนะแสดงว่าบะสุกคือต้มตอนแล้ว ต้มเสร็จแล้วให้นำมานอกในน้ำเย็นเพื่อหยุดการสุก แล้วก็เส้นมันจะได้เด้งๆตัว วิธีทำน้ำผัดนะเจ้า วันนี้เราจะทำให้เด็กก่อนก็ใส่น้ำมัน ใส่หอมแดงลงไป ใส่หมึกกุ้งหอยแครอทที่เราไปซื้อที่ตลาดตอนต้นเนาะ เอาลงไปผัดให้สุก ตอนนี้เราจะทำให้เด็กก่อน เราจะยังบ่ใส่น้ำมันพริกเผาตอนนี้นะเจ้า สูตรนี้เป็นสูตรที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ใครตามช่องเราเนี่ยจะรู้เลยว่าเราทำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้สำหรับเด็กนะเจ้า คุเลคุเลคุเลผัดให้สุก จากนั้นใส่โหระพาเข้าไปหน่อยเพิ่มสีเขียว เพิ่มการแต่งหน้า แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปผัดคลุกคลุกคลุก อืม สำหรับใครที่ชอบแบบไม่กินเผ็ดนะกินได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเส้นสปาเกตตี้เหมือนผัดสไตล์แบบสไตล์ไทยนะ ผัดซีอิ๊ว ผัดซอสอย่างนี้ อันนี้คือเราจะคีบเส้นออกนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่พริกเผาแล้วเพื่อให้มีรสชาติเผ็ดสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับคนกินทะเลผัดพริกเผาเนี่ย รสชาติมันจะออกเผ็ด เค็มและหวาน เราก็เลยเติมน้ำพริกเผานะคะไปสองโต๊ะใหญ่ เพราะว่าเราอยากกินแบบเผ็ดๆไง สองช้อนโต๊ะใหญ่เลย จากนั้นเนี่ย เอาเส้นที่เราลวกไว้ข้างต้นเนี่ย เอามาคลุกให้หมดเลยเจ้า สูตรนี้นะคะทำกินได้สองคนนะคะ ผู้ใหญ่สองคนเลย รสชาติจัดจ้านมากนะคะ สำหรับการปรุงรสเค็มซอสหอยก็แล้วแต่ความชอบเลย บางคนชอบเค็มมากก็ใส่มาก บางคนชอบน้ำตาล ชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลมาก บางคนชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อย ชิมก่อนปรุงเนี่ยเจ้า การแต่งหน้าเราจะโรยท็อปด้วยพริกชี้ฟ้าและแต่งด้วยโหระพาเพื่อความสวยงาม สำหรับวันนี้จบแล้ว สวัสดีเจ้า ติดตามกันใหม่ได้คลิปหน้า ขอบคุณเจ้า